สวัสดีครับ การวางกลยุทธ์ทางธุรกิจเนี่ยหลายครั้งมันก็ดูเป็นเรื่องใหญ่ซับซ้อนแล้วก็มีความเสี่ยงเยอะนะครับ คือมีเครื่องมือเยอะแยะไปหมดเลย แต่หลายคนก็ยังรู้สึกแบบว่าจับต้นชนปลายไม่ถูกอยู่ดี แต่วันนี้เรามีกรอบความคิดง่าย ๆ มาคุยกันครับ แค่ตอบคำถามสำคัญ 5 ข้อเท่านั้นเอง แนวคิดนี้มาจากหนังสือ Playing to Win ของ A.G. Lafley กับ Roger Martin นะครับคำถามพวกนี้ใช้ได้กับทุกองค์กรเลยนะ ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่
ค่ะ เป็นกรอบความคิดที่มีประโยชน์มากจริง
งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่าครับ คำถามแรก เป้าหมายแห่งชัยชนะของเราคืออะไร What is your winning aspiration? อันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่วิสัยทัศน์กว้างๆ หรือพันธกิจสวยๆ นะครับ
ๆ อืม ใช่ค่ะ
แต่มันต้องชัดเจนมากๆว่าชัยชนะที่เราต้องการเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงในสนามแข่งของเรา
คือต้องระบุเลยว่าจะชนะเพื่อใคร แข่งกับใคร ชนะแล้วได้อะไรนะคะ
ใช่ครับ อย่าง P&G ตอนช่วงปี 2000เขาก็ตั้งเป้าไว้ชัดเลยนะว่า จะสร้างแบรนด์ที่นำตลาดสร้างมูลค่าในทุกตลาดที่เขาเลือกจะลงไปแข่ง
ค่ะ แล้วเป้าหมายนั้นมันก็ไปเชื่อมกับจุดมุ่งหมายใหญ่ของบริษัทเขาด้วย ที่ว่าอยากพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้บริโภค การมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าจะชนะแบบไหนเนี่ยมันสำคัญมากนะคะ เพราะมันจะช่วยขับเคลื่อนการตัดสินใจการจัดลำดับความสำคัญไปในทางเดียวกันทั้งองค์กรเลย
เหมือนเป็นดาวเหนือให้องค์กรเลยนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
โอเค คำถามต่อไป แล้วเราจะไปแข่งในสนามไหน Where will you play? คำถามนี้คือการแบบว่า ขีดวงสนามแข่งของเราให้ชัดๆเลย จะเป็นตลาดลูกค้ากลุ่มไหนดี บริษัทใหญ่หรือผู้ชายวัยรุ่น
ค่ะ หรือจะเป็นพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ ช่องทางขายสินค้าประเภทไหน หรือแม้แต่จะเล่นส่วนไหนของ value chain
ตัวเลือกมันมีเยอะมาก อาจจะเลือกแบบแคบๆ หรือจะกว้างๆ ก็ได้
ประเด็นสำคัญคือต้องเลือกค่ะ การกำหนดขอบเขตให้ชัดเจนเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นของการสร้างความได้เปรียบเลยนะ เพราะเราจะได้รู้ว่าควรจะทุ่มทรัพยากรไปตรงไหน การพยายามจะเล่นทุกสนามหรือทำทุกอย่าง สุดท้ายมันอาจจะไม่ work เพราะทรัพยากรมันกระจายไปหมด
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือต้องเลือก และการเลือกที่จะไม่เล่นก็สำคัญพอๆกัน
ใช่เลยค่ะ
พอเลือกสนามได้แล้วคำถามที่ 3 ก็มาเลย แล้วจะเอาชนะในสนามนั้นได้อย่างไร How will you win? อันนี้คือหัวใจหลักเลยนะครับ ว่าเราจะสร้างความได้เปรียบอะไรในสนามที่เราเลือกมาแล้ว
อืม ไม่ใช่ว่าวิธีไหนก็ได้นะ แต่มันต้องเป็นวิธีที่แบบว่าทำให้เราโดดเด่นเหนือกว่าคู่แข่งในสายตาของลูกค้ากลุ่มเป้าหมายในสนามนั้น
อย่างที่คุยกันเรื่องบริษัทเสื้อผ้า ถ้าเลือกเจาะตลาดผู้หญิงวัยรุ่น วิธีชนะก็อาจจะต้องเน้นดีไซน์ที่ทันสมัยมาก ๆ ทำการตลาดผ่านโซเชียล หรือมีช่องทางที่วัยรุ่นเข้าถึงง่าย
ๆ ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจคือคำถามข้อ 2 where to play กับข้อ 3 how to win เนี่ย มันต้องไปด้วยกันแบบแยกไม่ออกเลยนะคะ
ๆ อ๋อจริงด้วยครับ
วิธีการชนะที่อาจจะดีมากๆ ในสนามหนึ่งพอไปใช้อีกสนามอาจจะล้มเหลวไปเลยก็ได้ ความท้าทายคือต้องหาส่วนผสมที่มันลงตัวที่มันใช่สำหรับสนามที่เราเลือกจริง ๆ ค่ะ
เพื่อสร้างความได้เปรียบที่ยั่งยืน
ถูกต้องค่ะ
คำถามข้อ 4 ครับ ต้องมีความสามารถอะไรบ้าง What capabilities must be in place? อันนี้หมายถึงกิจกรรมหรือความสามารถหลักๆ ที่มันแบบว่าจำเป็นมาก ๆ ที่จะทำให้เราทำตามแผนในสนามแข่งและวิธีชนะที่เราเลือกไว้ได้จริงๆ
ค่ะ
เน้นว่าไม่ใช่แค่สิ่งที่เราเก่งอยู่แล้วนะ แต่อาจจะเป็นสิ่งที่ต้องเก่งเป็นพิเศษ เพื่อกลยุทธ์นี้โดยเฉพาะ
อาจจะต้องสร้างขึ้นมาใหม่เลยก็ได้นะคะ
ใช่ครับ อาจจะต้องสร้างความสามารถใหม่ หรือยกระดับของเดิมให้มันเหนือชั้นขึ้นไปอีก
ความสามารถพวกนี้แหละค่ะ คือสิ่งที่ทำให้กลยุทธ์มันเกิดขึ้นได้จริง มันเป็นเหมือนสะพานเชื่อมระหว่างแผนบนกระดาษกับการลงมือทำ
ถ้าไม่มีความสามารถรองรับกลยุทธ์ก็เป็นแค่ฝันไป
ประมาณนั้นเลยค่ะ การระบุให้ชัดว่าต้องเก่งเรื่องอะไรเป็นพิเศษ จะช่วยให้องค์กรลงทุนพัฒนาได้ตรงจุด ไม่เสียเปล่า
และคำถามสุดท้ายข้อ 5 ซึ่งอันนี้ผมว่าหลายคนอาจจะมองข้ามไปบ้าง
ค่ะ
ข้อนี้สำคัญมาก
คือ ต้องใช้ระบบบริหารจัดการแบบไหน What management systems are required?
อันนี้คือเรื่องโครงสร้างองค์กร กระบวนการทำงาน ระบบวัดผล หรือแม้แต่วัฒนธรรมองค์กรที่จะมาสนับสนุนให้กลยุทธ์มันเดินหน้าไปได้จริง
ค่ะ ถ้าไม่มีระบบพวกนี้รองรับ ต่อให้กลยุทธ์ดีเลิศแค่ไหน มันก็อาจจะไปต่อไม่ได้ หรือทำได้ไม่ยั่งยืนนะคะ
ๆ เหมือนเป็นแค่รายการความปรารถนา
ใช่ค่ะ ระบบบริหารจัดการที่ดีเนี่ยจะช่วยวัดผลความคืบหน้าทำให้รู้ว่ากลยุทธ์ work ไหม ต้องปรับตรงไหน แล้วก็ช่วยฝังกลยุทธ์ให้เป็นส่วนหนึ่งของการทำงานปกติ ไม่ใช่โปรเจกต์พิเศษที่ทำทำหยุดหยุด
มันคือการทำให้กลยุทธ์มีชีวิตจริง ๆ
ค่ะ ขับเคลื่อนองค์กรไปข้างหน้าได้
ฟังดูแล้วคำถามทั้ง 5 ข้อนี้มันเชื่อมโยงกันเป็นลูกโซ่เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
การตอบคำถามเหล่านี้ให้ดี ให้คำตอบแต่ละข้อมันสอดคล้องกันหมดเนี่ย คือกุญแจสำคัญเลยในการสร้างกลยุทธ์ที่มีพลังจริง
ค่ะ แม้ว่าการทำให้มันสอดคล้องกันทั้งหมดอาจจะไม่ง่าย แต่ก็เป็นสิ่งที่ทำได้และจำเป็นต้องทำนะคะ มีประเด็นสุดท้ายที่อยากฝากให้ไปลองคิดกันต่อนะคะ
ๆ ครับ
ลองพิจารณาดูว่าในองค์กรของเราเนี่ยคำตอบของคำถามทั้ง 5 ข้อนี้ มันมีผลกระทบต่อกันยังไงบ้าง ถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนคำตอบข้อใดข้อหนึ่ง เช่นเราเปลี่ยนสนามแข่ง หรือเราปรับวิธีเอาชนะใหม่
อืม
คำตอบในข้ออื่น ๆ มันควรจะต้องปรับตามไปด้วยไหม เราต้องปรับยังไง เพื่อให้กลยุทธ์โดยรวมมันยังคงสอดคล้องกัน แล้วก็ยังคงมีประสิทธิภาพอยู่เสมอนะคะ